สวัสดีผู้ติดตามแก๊งลั่นป่านะครับ และวันนี้แก๊งลั่นป่าขอนำเสนอ อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น จังหวัดสระบุรี นี่ครับทางเข้าไปชมน้ำตกสามหลั่น นี่ครับบรรยากาศในเดือนตุลาคม สาเหตุที่เรียกอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น เพราะว่าน้ำตกที่นั่นมีลักษณะเป็นสามหลั่นเป็นชั้นลดหลั่นกันไปนะฮะ และทริปนี้เป็นทริปแรกของผมนะครับ หัดกางเต็นท์ใหม่ๆ ยังกางได้ไม่ค่อยดีนัก เพิ่งเริ่มเรียนรู้นะครับ ใช้เต็นท์ดีแคทลอนแล้วก็ทาร์ป ช่วงเดือนตุลาฝนตก นี่ครับน้องกวางกับพี่ออสแก๊งลั่นป่าตามมาทีหลัง ช่วงเดือนตุลาคมฝนตกปรอยๆนะครับ ไม่ได้ตกหนักมาก ทำให้อากาศดีมากๆเลย และนี่ครับเต็นท์ผมก็เสร็จแล้ว การนอนเต็นท์ใครว่าลำบาก เราสามารถประยุกต์ได้นะฮะ โดยการใช้ที่นอนเป่าลม ก็สามารถทำให้สบายได้ มีทั้งถุงนอนและเครื่องใช้ต่างๆ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะออกแบบเองอย่างไร นี่ครับจิบกาแฟแบบฟินเวอร์ ฝนตกปรอยๆ กับวิวอ่างเก็บน้ำสวยๆ อากาศเย็นๆ มีหมอกจางๆ แล้วชงกาแฟ ร้อนๆ
ยอมรับแล้ว
ไหนสามพันกว่า ถึงเหรอ
ถึงแล้วพี่
ไม่ถึง
เท่าไหร่เท่าไหร่
พันสามบวก ค่าส่งพันห้าป่ะ
โอ้โห ฟินฟินฟิน
และนี่คือ น้ำตกสามหลั่นนะครับ เรามาเดินเที่ยวกัน
เนี่ยมานั่งตรงเนี้ย นั่งตรงนี้แล้วก็จิบเบียร์เอากระเป๋า มาวางไว้แถวเนี้ย แล้วก็จิบเบียร์ กินรีเจนซี่
ซึ่งในช่วงเดือนตุลาจะมีน้ำ ทั้งใสทั้งเย็น
เที่ยว
สามารถเล่นได้นะครับ เอาละครับที่พักของแก๊งลั่นป่าพร้อมแล้ว จากนั้นพวกเรา ก็กางทาร์ปใหญ่เพื่อทำห้องครัวรับประทานอาหารกัน บรรยากาศหมอกหนาๆ ฝนตกปล่อยๆเย็นสบายมากเลยครับ ทางแม่ครัวก็รับหน้าที่กันไป พี่ปูแก๊งลั่นป่าหุงข้าวอยู่ ส่วนน้องพัด ทำหน้าที่ย่างหมู น้องแนนทำผัดไก่ คาดว่าจะกินได้นะครับ จากนั้นพร้อมแล้วพวกเราก็มาตั้งวงกันสนทนา ตามภาษาคนชอบแคมปิ้ง กินด้วยกันแบ่งกันกิน สนุกสนาน กับอากาศดีๆ และนี่คือค่ายกล หากใคร เดินไม่ระวังมีสะดุดล้มหัวทิ่มได้นะครับ พอตกกลางคืนเราก็นั่งล้อมวงอีกครั้ง อาบน้ำกันสบายตัวก็มานั่งคุยกัน ท่ามกลางธรรมชาติสวยงาม และอากาศที่เย็นสบาย แต่ก็ต้องรักษากฎของสถานที่คือสี่ทุ่มพวกเราต้องปิดไฟและ เงียบเสียงทั้งหมดครับ กินกันจนอิ่มแล้ว ก็แยกย้ายกันเข้าเต็นท์ และพรุ่งนี้ก็คงต้องเดินทางกลับกัน ครับจบไปแล้วครับสำหรับอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น ทิ้งท้ายกันไปด้วยภาพสวยๆของสถานที่นะครับ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย